เราจะลองมา หาปริมาตรของทรงกลมนะครับ มีทรงกลมอยู่ ลูกหนึ่ง ปึ๊บ สมมุติว่าค่อนข้างกลมนะฮะค่อนข้างกลม เดี๋ยววาดให้เป็นทรงกลมก่อนนิดนึง สมมุติว่าเป็นทรงกลมทรงนี้ ปริมาตรของทรงกลมนี้เป็นเท่าไหร่เอ่ย ปริมาตรของทรงกลมนะครับเราก็จะบอกว่ามันคือ4ส่วน3 พาย r กำลัง3นั่นเองถูกไหม เมื่อให้รัศมีของทรงกลมเป็น r ใดๆทีนี้ถ้าใช้สูตรเลยเนี่ยมันก็ได้แหละแต่ทีนี้มันมีที่มาที่ไปยังไงล่ะเราลองมาดูเนาะสมมุติว่า ไอ้ลูกกลมๆเนี่ยมันคือลูกน้อยหน่าสมมตินะให้มันเป็นลูกน้อยหน่าลูกหนึ่ง แล้วก็เอาไอ้น้อยหน่าลูกเนี้ยไปปักไว้ ที่ พิกัดฉากอันนี้ ให้มันอยู่ตรงนี้เลยนะแบบจุดศูนย์กลางที่อยู่ตรงแบบ0 0 0เลยเป็น origin เลย แกน z ถูกไหมและทีนี้ พอบอกว่ามันคือลูกน้อยหน่าใช่ป่ะเราลองจินตนาการว่าไอ้ลูกน้อยหน่าเนี่ยมันจะมีผิวตะปุ่มตะป่ำเราก็ดึงไอ้อันเล็กๆมันออกมาดึงอะไรเล็กออกมา คอนเซ็ปต์ก็คือว่าถ้าเราจะดูปริมาตรก้อนใหญ่ ปริมาตรก้อนเล็กๆก็น่าจะไปในทำนองเดียวกัน เราจะดูแบบนี้ดังนั้น เราจะเริ่มด้วยการฉายภาพมันขึ้นมา สมมุติ เดี๋ยวนะอันนี้ ปึ๊บ อาจจะไม่ได้สวยงามมากนะ ทำเท่าที่ทำได้นะครับ สมมุติว่าอันเนี้ยเป็น น้อยหน่าเป็นน้อยหน่า ถูกไหม เดี๋ยวไม่เห็นเดี๋ยวไม่เห็น เป็นไอชิ้นชิ้นหนึ่งของน้อยหน่า จากนั้นเราก็ลองฉายภาพมันลงมา ฉายมันลงมาบนระนาบ x y นะครับฉายลงมา ฉายทุกด้านเลยนะครับฉายทุกด้านเลย นิดนึงนิดนึง ปึ๊บโอ้โหอะไรจะพอดีกันขนาดนี้ นะครับอาจจะไม่ได้สวยงามมากเนาะเอาพอเป็นไอเดียเป็นคอนเซ็ปต์ครับว่าเราแบบฉายมันลงมาปุ๊บเกิดอะไรขึ้นเราก็จะเห็นว่าอ๋อมันมีมุมตรงนี้นะเป็นมุมน้อยๆตอนนี้เราดูแบบชิ้นแบบเสี้ยวเล็กมากเลยนะ สมมติว่าเราดูเล็กมากเลย ต่อ นะครับตอนนี้ เราจะเริ่มเห็นว่ามันมีมุมตรงนี้น้อยๆเป็นให้เป็นเซตาแล้วก็บอกว่าไอ้มุมเซตาเนี่ยมันเป็นมุมที่กระทำกับแกน z โดยที่มุมเซตาเนี่ยมันอยู่ระหว่าง0ถึง พาย0ถึงพาย และอีกมุมหนึ่งก็คือเป็นมุม ฟรีถูกไหมให้เป็นซ้ำกันไม่ได้แล้วอันนี้เป็นมุมที่มันกระทำกับแกน x นะครับแล้วมันก็หมุนไปรอบแกน z ให้มุมฟรีตัวนี้นะครับ พอบอกว่าหมุนรอบแกน z แสดงว่ามันคือ0จนถึง2พายนั่นเอง ทำไมต้องหมุนแบบนี้ล่ะจินตนาการแบบนี้ครับ จินตนาการอีกแล้ว สมมุติว่า ให้จินตนาการว่าตอนเนี้ยทรงกลมกำลังขยายออกเรื่อยๆกำลังขยายออกขยายออกจาก r เป็น0เป็น r ใดๆถูกปะในขณะที่มันขยายออกมันก็มีการแกว่งขึ้นแกว่งลงแกว่งขึ้นแกว่งลง โดยใช้มุมเซตาถูกไหมแกว่งไป บวก z ลบ z บวก z ลบ z อย่างนี้นะสมมติเดี๋ยววาดภาพไปดูปึ๊บรัศมีขยายออกนี่แกว่งขึ้นแกว่งลงแกว่งขึ้นแกว่งลงแกว่งขึ้นแกว่งลงอย่างนี้ ปึ๊บแต่มันก็จะเป็นแค่แผ่นเดียวถูกปะถ้าเราอยากให้มันเป็นทรงกลมเราก็ต้องทำให้การแกว่งอันเนี้ยมันหมุนไปรอบแกน z ด้วยนั่นเอง ถูกปะมันจะต้องหมุนด้วย ปึ๊บ ถูกไหมแล้วมันก็จะต้องแกว่งขึ้นแกว่งลงด้วย ไอ้รัศมีนี่ก็ต้องแบบว่าขยายออกด้วยอย่างเงี้ยเป็นต้นนี่คือคอนเซปต์ ดังนั้นมาดูต่อครับ ตรงนี้เป็นระยะอะไรเอ่ยเดิมถ้าจาก origin ไปจนถึง r มันก็คือระยะ r ถูกป่ะแต่ตอนนี้เราดูแบบเล็กๆนะครับสิ่งเล็กๆก็คือเป็น dr ตรงนี้ล่ะส่วนโค้งตรงนี้มันถูกกำหนดด้วยรัศมี r ถูกป่ะกับมุมน้อยๆนั่นก็คือ d เซตานั่นเอง พอเราฉายลงมาด้านนี้ก็ยังเป็นอะไรเหมือนเดิมอยู่ dr ถูกไหมตรงนี้ล่ะ ส่วนโค้งตรงนี้ ปึ๊บ มันถูกกำหนดด้วยรัศมี r แน่นอนถูกป่ะ แต่พอเวลาเราฉายลงมาแสดงว่าเรากำลังถ่างมุมเซตาออกถูกไหมพอเราถ่างมุมเซตาออกตรงนี้ก็จะได้เป็น ไซน์เซตานั่นเอง ใช่ไหมครับจากนั้นมันถูกกำหนดด้วยตัวแปรอีกตัวหนึ่งมุมน้อยๆก็คือมุมฟรีตรงนี้นั่นเอง จากภาพตรงนี้ เรามาดูนิดนึงนะครับดูนิดนึง ไม่ขึ้นละ เรามีไอ้แผ่นเนี้ยแผ่นเนี้ย นะครับแผ่นเนี้ยมันคือพื้นที่ถูกป่ะซึ่งพื้นที่มันก็คือเอา dr กับ r sin theta d phi คูณกันถูกป่ะก็ได้เป็น r sin theta dr d phi ทีนี้ถ้าเรามองว่าเมื่อกี้บอกว่าให้ปริมาตรเล็กๆเนี่ยมันเริ่มขยายออกเริ่มแกว่งแล้วก็หมุนไปด้วยพร้อมๆกันทั้งหมดถูกป่ะเพราะนั้นเราต้องดูเป็นปริมาตรก้อนน้อยๆก็คือมองกลับไปดูไอ้ก้อนข้างบนเหมือนเดิมครับ สมมุติว่า เป็นก้อนนี้ปึ๊บ วาดไม่ได้สวยงามนะ อันนี้เราจะมองว่ามันเป็น ปริมาตรและ ซึ่งปริมาตรตรงนี้มันก็คือเอาเจ้าตัว พื้นที่ใช่ไหมครับคูณกับ ความสูงและพื้นที่มันคืออันไหนล่ะ ก็อย่างที่บอกนะครับพื้นที่มันคือตัวนี้ ถูกไหมอันนี้คือพื้นที่นะครับสูงล่ะ สูงมันคืออันไหนเอ่ย มันก็คือ r d เซตา ดังนั้นเราเอามันมาเขียนใหม่นะครับเอามันมาเขียนใหม่ ก็จะได้เป็นปริมาตรก้อนน้อยๆใช่ไหมครับปริมาตรก้อนน้อยๆให้เป็นdv dv dv นะครับตัวนี้ ปริมาตรก้อนน้อยๆเกิดจากการเอาพื้นที่เขียนพื้นที่ก่อน นะครับพื้นที่ก็คือ r sin theta dr d phi คูณกับความสูงครับก็คือ r d theta แน่ไม่สวยงามเลยใช่ปะจัดให้มันสวยงามหน่อย r คูณ r ได้ r กำลังสองถูกไหม sin theta dr d phi d theta ได้แล้วทีนี้ หลักของการเอาปริมาตรน้อยๆมารวมกันแบบละเอียดยิบเลยนั่นก็คือเราอินทิเกรตมันนั่นเองถูกไหมครับ อินทิเกรตก็ใส่ทั้งสองฝั่งนะฝั่งนี้มี d ตัวเดียวใส่ตัวเดียวครับ แต่ฝั่งนี้มี d อยู่3ตัวแสดงว่าเราจะต้องอินทิเกรตทั้งหมด3ชั้นนะครับใส่เข้าไปก่อนใส่เข้าไปก่อนเอาฟังก์ชันมาเขียน r กำลังสอง sin เซตา dr d phi d เซตา ปัญหาเกิดขึ้นแล้ว ปัญหาเกิดขึ้นแล้ว เพราะว่าเราต้องพิจารณาขอบเขตทีละตัวนะครับ r ตั้งแต่ไหนถึงไหนล่ะ0จนถึง r ใดๆใช่ป่ะเราก็ใส่เลยขอบเขตของการอินทิเกรตตัวแรกคือ0ถึง r ใดๆต่อไปตัวที่2 phi หมุนรอบแกน z เลยรอบก็แสดงว่า0จนถึง2พายถูกไหมต่อไปมุมเซตา เซตาอันนี้มันหมุนแค่ ตัดระนาบ x y ถูกป่ะก็คือจาก z บวก z ลบ z บวก z ลบสลับไปสลับมาแค่นี้ แสดงว่ามัน กวาดตั้งแต่0จนถึง พายเท่านั้นนะครับพายนะพายนะเขียนเป็นสัญลักษณ์พายนะ ทีนี้เวลาเราจะอินทิเกรต นะครับให้ทำทีละชั้น ทำทีละชั้น เราก็เริ่มตั้งแต่ทำตัวนี้ก่อนนะครับทำตัวข้างในก่อนปึ๊บ อันเนี้ยทำให้เรียบร้อยก่อนแล้วก็ค่อยไปทีละขั้นนั่นเองฝั่งนี้ฝั่งซ้ายมืออินทิเกรตได้เป็นตัว v ตัวเดียวเลย อันอื่นเรายังไม่สนใจเราใส่เหมือนเดิมไว้ก่อน0ถึง พายนะครับแล้วก็0ถึง2พาย ทีนี้เราอินทิเกรตตัวนี้ เราอินทิเกรตเทียบ r นะครับแสดงว่า r เป็นตัวแปรแล้วแต่ว่าเซตาตัวนี้ไม่ใช่ตัวแปรนะตอนนี้ถูกไหมกลายเป็นค่าคงที่ดังนั้นเราดึงออกข้างนอกการอินทิเกรตก่อนได้เลย นะครับแล้วเราก็อินทิเกรต0ถึง r เฉพาะ r กำลัง2 dr นะครับ d ฟรี d เซตาเท่านั้นอินทิเกรต r กำลัง2เทียบ r ได้เป็นอะไรเอ่ย0เดี๋ยวนะ0อ่ะมั่วอ่ะ0ถึงพายนะครับ0ถึง2พายตรงนี้เขียนเหมือนเดิมก่อน ได้เป็นอะไรเอ่ย ได้เป็น r กำลัง3ส่วน3ถูกไหมอินทิเกรต r กำลัง2 dr ได้ r กำลัง3ส่วน3อย่าลืมขอบเขต นะครับขอบเขตก็คือ r ตั้งแต่0จนถึง r ใดๆส่วนที่เหลือก็คือเดี๋ยวเราจะไปเทียบฟรีแล้วก็เทียบเซตาอีกหนึ่งทีณตอนนี้เราแทนขอบบนลบขอบล่างไปก่อนนะครับแทนขอบบนลบขอบล่างแทนไปเดี๋ยวขอแทนแยกแล้วกันเนาะ มันจะได้ไม่หลายบรรทัดเกินไป ตรงนี้ปึ๊บ ขอแค่นี้นะขอแค่นี้นะแทนแยกก่อน ได้เป็นอะไรครับในวงเล็บนี้ก็จะได้เป็น r กำลัง3ส่วน3ถูกไหมนี่คือขอบบนลบด้วยขอบล่างก็คือเอา0ไปแทนใน r ก็ได้เป็น0กำลัง3ส่วน3เพราะฉะนั้นตรงนี้จะได้เป็น r กำลัง3ส่วน3เฉยๆ งดงามนะครับ ทีนี้ ตรงนี้ ฟังก์ชันที่เราจะต้องอินทิเกรตต่อไปก็คือ r กำลัง3ส่วน3คูณกับ sin เซตาแต่ตัวต่อไปเราอินทิเกรตเทียบ ฟรี แสดงว่าเฮ้ยฟังก์ชันเรามันไม่มีตัวแปรฟรีเลยนะตอนนี้ที่เราจะอินทิเกรตมันก็เหมือนกับว่ามันเป็นค่าคงที่นั่นเองดังนั้นจะขอดึงออกมาจาก อินทิเกรตก่อนนะครับ0จนถึง พายมันเป็นค่าคงที่เราดึงออกมาเป็น r กำลัง3ส่วน3คูณอยู่กับ sin เซตาและเราก็อินทิเกรต เฉพาะอะไรเอ่ย เฉพาะ1ถูกป่ะค่าคงที่1แค่นั้นเอง แล้วก็ d ฟรี d เซตาตอนนี้เราต้องทำตัวนี้แล้วครับ ถึงขั้นที่2เราจะต้องอินทิเกรตเฉพาะตัวนี้ก่อน นี่คือขั้นที่2อินทิเกรตตัวนี้ได้เป็นอะไรโอ้โหไม่ยากเลย ถูกไหม เราก็จะได้เป็น อันนี้เหมือนเดิมก่อนนะครับ ส่วน3 sin เซตาอินทิเกรต1เทียบ d ฟรีก็จะได้เป็นมุมฟรีมา1ตัวถูกไหมโดยที่มุมฟรีเนี่ยมันมีค่าตั้งแต่0จนถึง2พายแค่นั้นเองที่เหลือก็เดี๋ยวเราจะไปเทียบเซตาต่อ ดังนั้นถ้าเราพิจารณาตรงนี้ มันเหลืองหรือยัง พิจารณาแค่ตรงนี้นะครับ ปึ๊บเหมือนเดิมครับแทนขอบบนลบขอบล่างขอบบนก็คือเอา2พายไปแทนค่าในมุมฟรี แล้วก็จะทดไว้ในใจมันก็คือ2พายถูกปะแล้วก็ลบด้วยขอบล่างครับคือการเอา0เข้าไปแทนในมุมฟรีนั่นก็คือ0ดังนั้นอันนี้จะตอบเป็น2พาย นะครับ2พาย เขียนฟังก์ชันใหม่ให้มันรู้เรื่องซะ ตอนนี้ เราจะอินทิเกรตขั้นสุดท้ายครับขั้นสุดท้ายเราจะเทียบมุมฟรีเอ้ยไม่ใช่ขอโทษทีมุมเซตา ฟังไอ มันมีพจน์ไหนหรือฟังก์ชันตรงไหนบ้างที่ติดตัวแปรเซตามีแค่ไซน์ถูกป่ะ มีแค่ไซน์เท่านั้นดังนั้นตอนนี้ r กำลัง3ส่วน3กับ2พายเนี่ยมันก็คือค่าคงที่นั่นเองเพราะฉะนั้นเราจะดึงนะครับดึง2พายออกมา r กำลัง3ส่วน3นะครับแล้วก็ทิ้งไว้อินทิเกรตแค่ ไซน์เซตาเทียบมุมเซตาเท่านั้น ถูกไหมเพราะว่าไอ้ก้อนข้างหน้าเนี่ยไม่ได้มีเซตาเข้าไปเกี่ยวข้องเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเหมือนค่าคงที่ก็เลยดึงออกไปนอกอินทิเกรตนะครับแล้วเราก็อินทิเกรตแค่ตัวไซน์เซตา อินทิเกรตออกมาได้เป็นอะไรครับ อันนี้เขียนเหมือนเดิมก่อน2พาย r กำลัง3ส่วน3นะครับอินทิเกรตออกมาแล้วอินทิเกรตไซน์ได้ลบ cos ถูกป่ะเซตาโดยที่เจ้าเซตาเนี่ยมันมีค่าตั้งแต่0จนถึง พาย ทีนี้ก็แทนไปเลยขอบบนลบขอบล่างนะครับอันนี้ขอ เขียนแทนเลยแล้วกันเนาะ r กำลัง3ส่วน3ครับขอบบน ของเราคือลบ cos พายนะครับก็คือแทนพายไปในเซตา แล้วก็ลบด้วยขอบล่างครับลบด้วยขอบล่างของเราคือลบ cos 0ถูกไหม ปึ๊บ ลืมวงเล็บอีกอันหนึ่งปึ๊บ ดูค่าทีละตัวครับได้เท่าไหร่ ถ้าแค่ cos pi เราได้เป็นลบ1ถูกไหมแต่ลบมาเจอลบ1ก็จะกลายเป็นบวก1ถ้าแค่ cos 0มันได้1ถูกป่ะ1มาเจอลบตรงนี้ได้เป็นลบ1แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเราดูทั้งก้อนตรงนี้ นะครับถ้าเราดูทั้งก้อนตรงนี้ ลบไม่ใช่บวก1ลบลบ1ถูกไหมอย่าลืมว่ามันมีลบตรงนี้ด้วยนะ ถูกไหม บวก1นะครับลบกับลบ1มันก็เท่ากับ บวก2นั่นเอง หมดแล้วถูกป่ะ หมดแล้วทำอะไรต่อล่ะก็เขียนให้มันสวยงามแค่นั้นเอง นะครับ มันก็คือ2 พาย r กำลัง3ส่วน3แล้วก็คูณกับผลการอินทิเกรตอันสุดท้ายก็คือได้เป็น2ดังนั้นนะครับดังนั้นปริมาตรของทรงกลมมันก็คือ4 พาย r กำลัง3ส่วน3นั่นเองครับ จบ